ครับผมสวัสดีครับผม เอ่อ วันนี้เอ่อมาลงที่ปลวกแดงครับผมเอ่อ มาเอาทุเรียนมาขายที่ปลวกแดงครับผมหน้าตลาดเอ่อ ไอ้คลองกำปลวกแดงครับผม วันนี้เปิดเอ่อวันนี้ได้ที่ข้างถนนครับ เอ่ออยู่หน้าตลาดครับผมเอ่อคลองกำครับ เนี่ยครับผม อยู่หน้าตลาดเลยครับวันเนี้ย วันนี้ทุเรียนสวยครับผมเปลือกบางๆครับผม เอ่อเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนอยู่ละแวกเอ่อปลวกแดงหรือว่าบริเวณ เอ่อละแวกใกล้เคียงก็มาได้นะครับผมมาอุดหนุนได้ครับ ทุเรียนเนื้อดีครับผมรับประกันเนื้อเจอเนื้อไม่ดีจืดขาวอ่อนเปลี่ยนลูกได้เลยครับผม ไม่ให้ไปครับ วันนี้อยู่ข้างหน้าครับผมติดถนนลาดยาง อยู่หน้าตลาดคลองกำครับ วันนี้วันจันทร์ครับผม พ่อค้าแม่ค้ากำลังลงของครับผมช่วง บ่ายๆครับ ประมาณสักสี่โมงห้าโมงคนงานก็จะเลิกงานมาครับ วันนี้มี คนงาน มีห้าโมงสองทุ่มและก็สามทุ่มครับผม จะมาเรื่อยๆครับผม แวะมาอุดหนุนได้นะครับผมอยู่ หน้า ตลาดคลองกำครับมีทุกวันครับผมตลาด มาดูทุเรียนครับ น้ำแก่ๆสวยๆเลยครับวันนี้ เนี่ย ผมชอบน้ำหมอก ลูกเนี้ย กินอร่อย นะครับแก่ๆสวยๆเลย สอบถามได้นะครับผม ทักมาสอบถามได้ครับผม โอเคครับขอบคุณครับ